Toyota Vios ปี สองพันสิบห้า มาพร้อมกับสีขาวแบบนี้เลย ไฟหน้าหลอดไฟเป็นแบบฮาโลเจน เขามาพร้อมกับสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวตามดนะคะ อยู่ด้านข้างแบบนี้นะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ คิ้วกันสาดใส่มาให้เรียบร้อย ฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นทรงกลม มาดูด้านหลังของเขานะคะ นี่กรอบไฟด้านหลังของเขาคือเงามากวิ้งมากนะคะ ใหม่มากยังไม่เหลืองยังไม่แตกยังไม่ร้าวนะคะ คันนี้ติดฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นตัวเสาอากาศของเขา ภายในของเขาก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เบาะเป็นหุ้มผ้าแล้วก็ตัดกับผ้าที่เป็นลายๆแบบนี้เดินด้ายสีเทานะคะ เป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่นุ่มๆเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้พวงมาลัยของเขาเป็นแบบธรรมดานะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังวิทยุนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ระบบ Android ได้เลย ด้านล่างนะคะ โหมดปรับแอร์ของเขาเป็นแบบ manual นะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่อง power outlet มาให้หนึ่งช่องนะคะ ตัวปิดของเขาเป็นกลมๆนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทักข้อความมาหาเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดบ้านเขียวที่เราแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า Toyota Vios ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้ราคาเอาไปเลย สองแสน กว่าบาทนะคะทุกคน